สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อบบี้ครับ
ผมกรีนครับ
ผมแต้มครับ
วันนี้ทางร้านเพื่อนช่างของเรานะครับ มีสินค้ามานำเสนอเป็นบล็อกแบตเตอรี่นะครับยี่ห้อ BERALA รุ่น BL-DTW285 ครับผม
ครับเดี๋ยวจะลองแกะตัวเครื่องดูนะครับผม ตัวนี้มีแบตเตอรี่ให้มา2ก้อนนะครับ ขนาดกำลังแบตอยู่ที่ 98 โวลต์ครับผม แล้วก็ 5.0 แอมป์ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีไฟ สว่างตอนใช้งานนะครับแล้วก็มีไฟบอกปริมาณแบตตัวนี้นะครับผม แล้วก็สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ
ครับผมสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับกำลังรอบของมันนะครับจะอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับผม ปรับได้2ระบบนะครับ ปุ่มปรับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมปุ่มสีแดงนะครับ สำหรับราคาสินค้าตัวนี้นะครับ ครับผม ถ้าลูกค้าสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่ทางเพจเพื่อนช่างนะครับหรืออยากดูตัวจริงก็มาดูที่ร้านเพื่อนช่างจังหวัดเลยได้ครับ
ราคาตอนนี้เราขายอยู่ที่ 2,500 บาทครับจากราคา 2,800 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็ตามมาที่เป็นเพจช่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์นี่ครับ 062 177 ไม่ใช่
ตัดไปนะครับ
062 117 7455 ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ